สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่องพันธะลวง ท่านผู้ฟังทุกท่านที่สนใจอ่านอีบุ๊กฉบับเต็ม พันธะลวง สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่ส้มฉุนแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับนิยายชุดเสน่ห์นางรำมีทั้งหมด 3 เรื่องนะคะ คือ เพลิงภูหมอก ใต้เงาบุษบา และพันธะลวง อีกช่องทางที่ท่านผู้ฟังสามารถติดตามนิยายเรื่องใหม่ๆ หรือเรื่องอื่นๆ ของรสิตาเพียงพิณ ได้ที่เพจ Facebook รสิตาเพียงพิณ และ Twitter รสิตาไรเตอร์ พร้อมกันหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟังนิยายเสียงเรื่องพันธะลวง ตอนที่ 3 คนที่หมายตา นายบินไปค้างคืนเดียวเอง เช้าก็กลับมาไม่เห็นจะยุ่งยากอะไร ปัฐวิกรมองน้องชายที่กำลังหน้าบูดบึ้งอย่างเหนื่อยหน่าย เพราะการขอความช่วยเหลือครั้งนี้ดูไม่จำเป็นสักนิด พี่ปัฐทำเหมือนไม่รู้ กิติกรถอนหายใจหลังพิงพนักโซฟาด้วยความท้อแท้ที่พี่ชายไม่ได้ใส่ใจความทุกข์ร้อนของเขาเลย พี่รู้แต่ปรางกับลูกก็ไม่ได้หนีนายไปไหนสักหน่อย เขาก็อยู่ที่นี่ แค่คืนเดียวจะเป็นอะไรไปล่ะ คนเป็นพี่ชายยังหน้าเฉย ดูแฟ้มคอลเลกชันใหม่ที่ฝ่ายออกแบบส่งมาให้อยู่ที่โต๊ะทำงานของเขา ก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นถามน้องชายเกี่ยวกับงาน สาขาที่โน่นส่งคอลเลกชันใหม่มาหรือยัง กิติกรมองหน้าพี่ชายอย่างไม่อยากเชื่อเลยว่าอีกฝ่ายจะมองข้ามความเดือดเนื้อร้อนใจของเขา พี่ปัดส่งหรือยังล่ะ คนถูกถามถอนหายใจออกมาเสียงดังยังกับอยากให้รู้ว่าตนเองขุ่นใจ ทว่าก็ต้องยอมตอบ ส่งเมลมาให้แล้วครับ ถ้าพี่จะดูเดี๋ยวผมจะส่งไฟล์ให้กับเลขาพี่ปริ้นให้ดูนะครับ นายว่าไงบ้างล่ะ สาขาที่เชียงใหม่ค่อนข้างลงตัวแล้ว ปัฐวิกรปล่อยให้น้องชายตัดสินใจได้เลย เพราะงานมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ แต่ก็มีคอลเลกชันหลักของแบรนด์วางขายด้วย หรือมีออเดอร์พิเศษในแบบทางเหนือ สาขาที่กรุงเทพก็สามารถจัดการให้ลูกค้าได้ ยกเว้นเรื่องที่กิติกรอยากถามความเห็นของเขา ผมให้แก้บางชิ้นตามที่นายตัดสินใจก็แล้วกัน ลูกชายสองคนในบ้านอรรถพันธ์พงศ์เป็นกำลังหลักในการดูแลธุรกิจของที่บ้านอย่างจริงจัง ทั้งแบรนด์เสื้อผ้าและจิวเวลรี่ ส่วนลัลนาเองก็ช่วยดูแลเรื่องดีไซน์ของเสื้อผ้าเป็นหลัก โดยที่มีปัฐวิกรเป็นหัวเรือใหญ่ทั้งสองอย่างอยู่เช่นเดิม ส่วนเรื่องไปเชียงใหม่ล่ะครับ น้องชายยังไม่เลิกหวัง ปัฐวิกรนิ่งคิดอยู่สักครู่ก่อนที่จะบอก นายต้องรับปากก่อนว่าจะไปดูแลร้านที่โน่นด้วย เพราะ3 เดือนมานี่อาทิตย์หนึ่งนายบินไปวันเดียวแล้วก็กลับ แบบนี้มันก็เหมือนไม่ใส่ใจ ไม่งั้นพี่ไม่ไป ผมตามงานแล้วก็เช็คยอดคุยงานตลอดนะครับพี่ นายจะมาเฝ้าปรางอยู่บ้านตลอดแบบนี้ไม่ได้ ผมก็ออกมาทำงานกับพี่นี่ไงครับ ทั้งสองคนคุยกันอยู่ในห้องทำงานของปัฐวิกรในออฟฟิศสำนักงานหลัก ซึ่งกิติกรราวกับย้ายมาทำงานที่นี่ด้วยอีกคน นายกลาง พี่ชายดุตาคมเข้มทำเอากิติกรถึงกับเซ็ง ผมนอนไม่หลับถ้าไม่ได้นอนกับปราง ชายหนุ่มพูดออกมาเสียงอ่อย อย่ามาอ้าง นายไม่อยากนอนคนเดียวมากกว่า ถูกรู้ทันแบบนี้ทำเอาใบหน้าขาวคมถึงกับมีสีเรื่อๆ เพราะเอาเข้าจริงแล้ว ตั้งแต่พิมพ์ปรางตั้งท้องก็เป็นเขาเองล่ะที่ไม่ยอมให้หญิงสาวพักที่โรงเรียน กระทั่ง6 เดือน เธอจึงต้องย้ายมาฝากท้องที่กรุงเทพเพื่อเตรียมตัวคลอดที่นี่ แล้วเขาก็ตามมาอยู่ด้วย พี่จะสลับไปดูที่โน่นให้อาทิตย์หนึ่งนาย4 วัน พี่3 วัน ปัฐวิกรเสนอ คิดว่าตนหาทางออกที่ดีให้กับน้องแล้ว ส่วนนายก็ต้องดูแลที่นี่ด้วย ตอนที่พี่ไม่อยู่ ผม3พี่ปัด4กิติกรยังต่อรองทำเอาคนเป็นพี่ชักเคืองขึ้นมา นี่เขาช่วยเท่าที่พอจะช่วยได้แล้ว อีกฝ่ายยังได้คืบจะเอาศอก นายนี่มัน นานะครับนะครับพี่ปัด น้องชายยกมือไหว้อย่างจริงจัง พี่ไม่มีเมีย พี่ไม่เข้าใจหรอก อีกฝ่ายพูดมาอย่างนั้น คนเป็นพี่ถึงกับฉุนขึ้นมาทีเดียว เออ อย่าให้ฉันมีเมียบ้างก็แล้วกัน ถ้าเป็นอย่างนั้น นายต้องไปนอนเชียงใหม่4 วันนะ ปัฐวิกรเสียงเข้ม ทว่าน้องชายกลับขำออกมา โอเคครับพี่ ถ้าพี่มีเมียเมื่อไหร่ แล้วอยากแลกวันกับผมก็บอกนะครับ แต่กลัวว่าถึงตอนนั้นลูกผมคงจะโตจนปรางต้องไปเชียงใหม่กับผมแล้วละมั้ง นายกลาง คนเป็นพี่ชายหนุ่ม เข่นเขี้ยวดุใส่น้องชาย ร่างสูงใหญ่ของกิติกรลุกขึ้น เตรียมตัวเผ่นหลังกวนโมโหพี่ชายและได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว เดี๋ยวส่งไฟล์งานคอลเลกชันใหม่ให้กับเลขาพี่ด้วยดีกว่า เผื่อพี่ดูแล้วมีอะไรจะเสริมจะได้คุยกับทีมงานที่นั่นเลย ขอบคุณพี่ปัดมากนะครับ ที่เห็นแก่น้องชายตาดำๆ กิติกรทำหน้าทะเล้นแล้วปลีกตัวออกไป พี่ชายจึงอดตะโกนไล่หลังไม่ได้ ไอ้น้องติดเมียเอ้ย ระวังตัวเองจะเป็นเหมือนกันนะครับ ของแบบนี้มันอาจจะเป็นพันธุกรรมก็ได้ คนเป็นน้องยื่นหน้าออกมาพูดก่อนที่จะปิดประตูทำเอาปัฐวิกรคิ้วกระตุกด้วยความขัดใจ ได้แต่ฮึดฮัดอยู่คนเดียวเมื่อไม่มีโอกาสได้ตอบโต้กิติกร ร่างสูงใหญ่ของคนที่เพิ่งก้าวเข้ามาในงานทำให้มาลินีแปลกใจ หากไม่นานก็ยิ้มออกมา เพราะคิดว่าเป็นโอกาสดีที่ตนจะได้พูดคุยทำความรู้จักกับอีกฝ่ายให้มากที่สุด สาวร่างโปร่งระหงตรงไปทักทายชายหนุ่มพร้อมรอยยิ้มในทันใด ด้วยรู้สึกว่าเขาเริ่มตกเป็นเป้าสายตาของสาวหลายคนในงาน สวัสดีค่ะคุณปัด ไม่คิดว่าคุณจะมางานนี้นะคะ สวัสดีครับคุณหนึ่ง ชายหนุ่มไม่ได้ยิ้มตอบคนที่ส่งยิ้มหวานมาให้ หากเขาก็ตอบรับอย่างมีมารยาท พอดีนายกลางงอแง ผมก็เลยต้องมาแทนนะครับ ปัฐวิกรไม่ได้อยากดิสเครดิตน้องชายตัวเองหรอก แต่อีกฝ่ายทำตัวอย่างนั้นจริงๆ อีกอย่างแม้สาวสวยตรงหน้าจะเคยสนใจน้องชายของเขา หากเธอเองก็มีส่วนช่วยให้กิติกรสมหวัง ชายหนุ่มจึงคิดว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่ต้องรักษาภาพลักษณ์ของน้องชายกับเธอ งานนี้เป็นงานเลี้ยงครบรอบ 60 ปีของอดีตผู้ว่าราชการจังหวัด ที่ผู้ใหญ่ในเชียงใหม่ต่างก็นับหน้าถือตา ตระกูลของเขาเพิ่งจะมาลงหลักปักฐานธุรกิจที่นี่จำเป็นต้องให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ รวมทั้งออกงานสังคมทำความรู้จักผู้คนให้มาก ก่อนหน้านี้กิติกรค่อนข้างออกงานบ่อย และวางรากฐานเอาไว้อย่างดีทำให้งานใหญ่ครั้งนี้ไม่อาจพลาดได้ แม้ถ้าบอกว่าเพราะต้องดูแลลูกหนึ่งยังพอนึกภาพออกนะคะ อีกฝ่ายพูดขำๆ ปัฐวิกรยิ้มบาง คิดในใจว่าไม่ใช่เพราะลูก แต่เป็นเพราะเมียต่างหากล่ะ ถึงจะบอกอย่างนั้น แต่เขาเองก็ไม่เกรงเท่าช่วงแรกๆที่ต้องออกงานคนเดียวแล้ว เพราะนับแต่มารดาเขายึดเอาหลานเป็นหลัก ท่านก็แทบไม่ออกงานสังคมที่เคยชื่นชมเลย ทำให้หน้าที่ทั้งหมดตกมาอยู่ที่เขาเต็มๆ หนึ่งยินดีอยู่เป็นเพื่อนคุณปัดทั้งคืนเลยนะคะ พูดออกไปแล้วก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าตัวเองออกตัวแรงเกินไปหน่อย จึงยิ้มแย่ๆ หมายถึงในงานนี้นะคะ ปัฐวกรเพียงยิ้มรับ เพราะเขาไม่ได้คิดเลยเถิดอะไร คุณพ่อคุณแม่ของน้องหนึ่งมาด้วยนะคะ เชิญทางนี้ค่ะ มาลินีผายมือ เชิญชวน บิดามารดาของเธอนั่งอยู่ที่โต๊ะโซนด้านหน้า ใกล้เจ้าของงาน เพราะเป็นผู้ใหญ่ของจังหวัด ปัฐวิกรเดินตามอย่างยินดี เพราะคิดว่าเป็นมารยาทที่ควรทำความรู้จักทักทาย บิดามารดาของหญิงสาว พ่อเลี้ยงสลากับแม่เลี้ยงมาราตี ดูภูมิฐานสมวัยของท่าน ทั้งสองท่านใจดีร่าเริง มารินีดูคล้ายกับแม่เลี้ยงมาลาตี ส่วนเจ้าของดวงหน้า สวยน่ารักในความทรงจำของเขา ที่พอได้เห็นหน้าพ่อเลี้ยงก็นึกถึงทันทีนั้นทำให้เขารู้ว่าอีกฝ่ายได้เคล้าโครงหน้ามาจากใคร ทว่าดวงตาของมาทวีกลับคล้ายกับมารดา ส่วนมาลินีนั้น ตาคมมีแววมุ่งมั่นคล้ายบิดา จำได้ว่าเคยเจอกันในงานแต่งของคุณมินกับหนูก้อย แล้วก็งานศพของเจ้า ใช่ไหมคะ แม่เลี้ยงมารตีนึกทบทวนความจำอยู่ไม่นาน ครับ ปัฐวิกรรับคำอย่างนอบน้อม เขานั่งข้างพ่อเลี้ยงสรา แต่ด้วยความที่โต๊ะกลมทำให้แม่เลี้ยงสามารถพูดคุยกับเขาได้อย่างไม่มีปัญหา นั่งเสียด้วยกันที่นี่แหละนะ คุณปัด พ่อเลี้ยงเอ่ยขึ้น พร้อมกับตบไหล่เขาเบาๆ ขอบคุณครับ หนึ่งก็ว่าจะชวนคุณปัดพอดีเหมือนกันค่ะ มาลินีบอกพร้อมยิ้มหวาน นั่นทำให้ผู้เป็นมารดาจับสังเกตได้ ท่านสบตาลูกสาวคนโตอย่างมีเลศใน ซึ่งคนถูกถามด้วยสายตาก็พยักหน้าลงนิดๆ พร้อมกับยิ้มขัดเขิน แม่เลี้ยงมารตียิ้มกว้างทันทีอย่างเป็นที่รู้กัน ว่าคนนี้คือคนที่ลูกสาวของท่านหมายตาเอาไว้ ปัฐวิกรมาดเนียบ สมาร์ทดูดีทุกมุมมอง วางตัวพอเหมาะพอควร รู้กาลเทศะ ที่สำคัญชาติตระกูลดีมาก ท่านเคยเจอน้องชายอีกฝ่ายมาแล้ว ฝ่ายนั้นก็ดูดีถูกตาไม่น้อย แม้จะออกแพรวๆไม่สุขุมเหมือนกับพี่ชาย แต่ก็น่าสนใจ ทว่ากิติกรเพิ่งเป็นฝั่งเป็นฝาไปไม่นานนี้เอง ท่านเองก็แอบเสียดายเล็กน้อย หลังรู้จักลูกสาวคนเล็กว่าลงเอยไปกับพิมปรางเพื่อนของมาทวี คุยกันไม่นาน อาหารก็เริ่มมาเสิร์ฟ พร้อมกับบนเวทีเริ่มมีการแสดง เห็นว่าอยู่กรุงเทพนี่คะ มาเชียงใหม่บ่อยเลยคะ แม่เลี้ยงเอ่ยถามแทนลูกสาว ช่วงนี้คงมาบ่อยขึ้นครับ เพราะปรางภรรยาของนายกลางเพิ่งคลอดได้ไม่นาน คุณพ่อคุณแม่อยากช่วยเลี้ยงหลาน นายกลางคงขึ้นมาเชียงใหม่น้อยลง คำตอบนี้ทำให้มาลินีตาวาว ขณะที่แม่เลี้ยงถึงกับยิ้มกว้าง มาเมื่อไหร่ก็แวะมาเยี่ยมที่บ้านบ้างนะคะ ป้าจะให้แม่บ้านทำอาหารพื้นเมืองอร่อยๆให้ชิมค่ะ คุณปัดคงทานมาบ่อยแล้วละมัง พ่อเลี้ยงสราอดแย้งไม่ได้ จนได้รับค้อนจากภรรยา แม้พ่อเลี้ยงก็ยังไงก็ต้องให้ลองชิมฝีมือแม่บ้านเราสิคะ ป้าแม่บ้านฝีมือดี อร่อยไม่แพ้ร้านอาหารพื้นเมืองดังๆเลยนะคะ หนึ่งรับรอง มาลินีรีบเสิร์ฟมารดา ปัฐวิกรกำลังจะตอบรับเพราะเกรงใจผู้ใหญ่ แต่เพราะคำร้องที่คุ้นหูทำให้เขาหันไปมอง เพราะเพียงดนตรีก่อนหน้านี้ยังไม่สะดุดใจจนนึกได้ ตอนแรกชายหนุ่มไม่ได้สนใจบนเวทีนัก ได้ยินแว่วๆว่าหลังรำอวยพรมีรายการแสดงพิเศษ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร บอกเพียงว่าภรรยาอดีตท่านผู้ว่าชอบการแสดงนี้มาก จึงอยากให้ทุกคนได้ชมไปพร้อมๆกัน ชุยฉายพราม ชายหนุ่มพึมพำกับตัวเอง และร่างอรชรที่เยื้องย่างกรีดกรายบนเวที ก็เป็นร่างที่เขาคุ้นตาในระยะหลังมานี้ คนบนโต๊ะทุกคนได้ยินที่เขาพูด และไม่คิดว่าชายหนุ่มจะรู้จัก พ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงหันไปมองบนเวทีด้วยความภาคภูมิใจ มีเพียงมาลินีที่หน้างอแม้จะมองตามทุกคน นั่นสองลูกสาวคนเล็กของผมครับ พักหลังมานี่ให้เด็กๆโชว์เสียเป็นส่วนใหญ่ ผมเองก็ไม่ได้ดูลูกสาวรำมานานแล้ว พ่อเลี้ยงสราเอ่ยขึ้นทำให้ชายหนุ่มต้องละสายตากลับมามองท่าน ครับยายสองเขาเก่ง ผู้ใหญ่ในจังหวัดชอบทั้งนั้นค่ะ มีงานที่ไหนก็เรียกหาตลอด นี่ request เลยนะคะว่าจะต้องเป็นยายสองเท่านั้น แม่เลี้ยงหันมาพูดบ้าง นั่นทำให้ลูกสาวคนโตของบ้านกอดอกข่มความขุ่นใจเอาไว้ คุณก็เลยพลอยได้หน้าไปด้วย พ่อเลี้ยงแซวภรรยาจึงได้รับค้อนกลับไปอีกครั้ง จากนั้นผู้ใหญ่ทั้งสองก็หันไปดูการแสดงต่อ ปัฐวิกรมองเห็นความอิ่มอกอิ่มใจจากพวกท่าน แม้แต่เขาเองก็ยังดูการร่ายรำจนเพลิน ทั้งที่เคยดูมาแล้ว มาลินีมองบิดามารดาของตัวเองอย่างเซ็งๆ ทว่าเมื่อสายตากวาดไปยังหนุ่มหล่อที่นั่งฝั่งตรงข้าม ตาคมคู่สวยก็ต้องชะงัก ความรู้สึกสะดุดใจบางอย่างทำให้เธอขมวดคิ้ว แม้จะบอกกับตัวเองให้ใจเย็น อย่าเพิ่งคิดมาก แต่ในใจลึกๆก็อดหงุดหงิดไม่ได้ จบตอนที่ 3 คนที่หมายตา ในนิยายเสียงเรื่อง พันธะลวง อย่าลืมนะคะกดติดตามและโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ